นี้ผมผมต้องถามคุณชูวิทย์ชูวิทย์กลับไปว่าคุณชูวิทย์คิดอะไรกับการเอาออกมาเปิดเผยในช่วงเวลานี้ ต้องการอะไร ต้องการแก้แค้น หรือต้องการจะดิสเครดิตของของคุณเศรษฐา หรือไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล หรืออะไรกันแน่จุดๆๆๆซึ่งผมไม่รู้ว่าเจตนาต้องการอะไร
อ่าที่ตาฟังวันนั้นเมื่อวานตาฟัง
คือผม ครับครับผม
ละเอียดนะตานั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยคุณชูวิทย์บอกว่าคนจะเป็นนายกรัฐรัฐมนตรีเนี่ยต้องอย่างนี้ไงก็คือเหมือนกับว่าคุณชูวิทย์กำลังตรวจสอบว่า
ครับ เป็นคนสาธารณะ ใช่ไหม
เออเป็นคนสาธารณะจะต้องเอ่อ
ต้องโปร่งใส อ่าต้องสะอาด
ต้องสะอาดทำไมมีพฤติกรรมการเลี่ยงภาษีแล้วก็บริษัทก็เป็นบริษัทมหาชนนี่เป็นคำที่คุณคุณชูวิทย์พูดนะก็คือเหมือนกับว่าเขาต้องการเจตนาทำเพื่อประเทศชาติเลยแหละที่เขาทำทุกอย่างเนี้ยเพื่อจะตรวจสอบคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อ่านี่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 คำตอบของเขาอะนะคะเออเออคุณมิโจแบ็กบอกว่าหรือเป็นการสร้างเงื่อนไขเปิดทางให้ใครเอ่อคุณสิรินดาบอกว่างงกับชูวิทย์ไม่ได้เข้าข้างเศรษฐานะแต่การซื้อที่ดินคนขายต้องจ่ายภาษีทำไมเศรษฐาเอ่ออยู่ในฐานะคนคนซื้อถึงถึงถูกเอ่อถึงถึงมองว่าหนีภาษีงงค่ะนะคะคุณแค่หมูบอกว่าแสนสิริเป็นคนซื้อไม่ได้เป็นคนขายคนขายต้องเป็นผู้เสียภาษี
อืม ใช่ครับ
ใช่เมื่อวานแสนสิริเขาก็ออกออกหนังสือชี้แจงนะว่าเขาเป็นผู้ซื้อแล้วก็เขาทำสัญญาเขาทำสัญญาว่าผู้ขายเป็นผู้ชำระภาษีประมาณนั้นนะ
ผม ผมเชื่อและผมมั่นใจว่าในวันแรกที่คุณเศรษฐาตัดสินใจลง ลงการเมืองเนี่ยนะครับ ผมมั่นใจว่าทีมงานของคุณเศรษฐาเอง ทีมงานแสนสิริเขาคง เขาคงรู้แหละและพร้อมรับกับสิ่งต่างๆที่มันจะต้องเกิดขึ้น การเตรียมการก่อนล่วงหน้ามัน มันคงไม่ใช่เตรียมการภายในวันที่คุณชูวิทย์มาพูดแบบนี้นะครับ และการเหตุการณ์ผม ผมยังใช้คำพูดเดิมนะครับว่า เอ่อ เขาทำในนามของนิติบุคคล และก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายครับ ผมไม่รู้จัก
อืม
ผมไม่ได้รู้จักคุณเศรษฐาเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ผมมองว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปโกงประเทศประเทศชาตินะครับ แต่ถ้ามันมีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้หรือมีอะไรแล้วก็ใช้สิทธิ์ของเราตามปกติไม่มีอะไรครับ
เอาแต่ว่าเหตุผลที่คุณชูวิทย์เขาพูดคือมันมันเหมือนว่าเป็นการเอื้อให้มีการเลี่ยงภาษีทำให้รัฐเสียหายเป็นมูลค่าห้าร้อยกว่าล้านนะคะแล้วพี่ใหญ่สังเกตไหมว่าถ้าเห็นข้อมูลที่คุณชูวิทย์เขาเอามาเอามาเปิดนะเป็นเป็นสไลด์โอ้หลายแผ่นเลยทีเดียวมันเป็นข้อมูลละเอียดมากอะแสดงว่าคุณชูวิทย์ต้องได้ข้อมูลจากในคนในกรมที่ดินเลยนะคะ มันเป็นละเอียดมากเลยโอนที่ดินแปลงหนึ่งกี่กี่ตารางวามัดจำเท่าไหร่กี่บาทเงินสดเท่าไหร่แคชเชียร์เช็คเท่าไหร่คือเป็นตารางละเอียดอะเอาข้อมูลนี้มาจากไหนต้องข้อมูลจากคนในอะคนในกรมที่ดินหรือกรมสรรพากรหรืออะไรเลยอะพี่ใหญ่
เอาเอาเอาละสมมุติว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงนะฮะเอาเอาเอาว่าที่ต่างว่าเป็นเรื่องจริง
เออ ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็คุณชูวิทย์ก็ได้ข้อมูลมา ผมว่าสุดท้ายเนี่ย รัฐก็ต้องฟ้องนะฮะ ก็ฟ้องสิครับ ถ้าไม่มีหลักฐานขนาดนั้น ถ้าคุณคิดว่าเอ่อคนคนนี้มีความผิดจริง ก็ทำเหมือนคุณพิธาครับ ก็ฟ้องฮะเป็นผมเป็นผมผมก็ฟ้องนะ ถ้าผมเป็นรัฐเป็นรัฐถ้าเสียหายเนี่ย ก็พิสูจน์กันไปเลยฮะ ผมคิดว่าอย่างน้อย
พี่แล้วว่าถ้าเคสเนี้ยถ้าจะฟ้องมันต้องฟ้องคนขายหรือเปล่ามันไม่ใช่ฟ้องคนซื้อเปล่าคะใช่ไหม
ใช้ <laughs> ผมก็เลยจะพูดประโยคต่อไปเนี่ยฮะ <laughs> คุณตาคุณตาพูดพอดี
หรือเปล่า เออ
นี่ฮะ
เออ
ถูกไหมฮะ คือคือผมว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร แต่ตอนนี้พวกผมเนี่ย เอ่อเอ่อพวกภาคอยู่ภาคการผลิต นักนักธุรกิจเอกชนก็ก็ทำใจได้แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังทำแผนสำรองนะครับทำแผนฉุกเฉินนะครับเอ่อทำ cash flow ให้มันดีๆนะครับ เพื่อเอ่อเป็น buffer รองรับเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มาลงถนนอีก ปิดถนนเผาบ้านเผาเมืองกันอีกหรือเปล่า ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับ ความโกรธแค้นของคนบางทีเราก็เดาไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆบ้านเมืองเราตอนนี้มาดีแล้วครับ คุณตะมาขนาดนี้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาเจ็ดแปดปีเอ่อมองในแง่ของความสงบสงบกว่าเดิมเยอะนะครับ เราก็ดีกว่าชาวบ้านคนอื่นเยอะ อย่าให้เอ่อกัมพูชามาหัวเราะเยาะเราอีกทีแล้วกันนะครับ ครับผม
พี่ใหญ่หนีมาลงทุนอินโดได้นะครับผมมีหลายโปรเจกต์พี่เดี๋ยวผมทำเงินให้พี่
เอาละเอาละ
เดี๋ยวเขาก็จะว่า
เอาละ
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะว่าคุณปุ๊ไม่รักชาติเนี่ยชวนคนไปลงทุนอินโด
โอ้ยรักชาติก็เดี๋ยวได้ขนเงินกลับไปเอาไม่จริงๆพี่ตะรู้ว่าคือคือคือที่เนี่ยมันมีเรื่องของการขยายเศรษฐกิจโตเยอะอะครับแล้วก็มีเรื่องของคือคือคือ resource เขาเยอะนะฮะ resource เรื่องของความร้อนน้ำมันถ่านหินแร่ธาตุนะครับอัตราการเจริญเติบโตอัตราการขยายของอาหารมันเยอะอะครับแล้วก็การเมืองมันก็จะมีการเลือกตั้งนะครับแต่ผมว่าการเมืองเขาเขาค่อนข้างจะนิ่งกว่าประเทศเราเยอะพอสมควรนะครับ
ผมชอบแนวคิดของคุณโจโกวิโดโดนะ
อืม
คุณปุ๊ผมผมผมอ่านบทสัมภาษณ์เขาหลายๆบทแล้ว ผมว่าคนคนนี้เขาเขาลึกซึ้งอ่ะเขาคิดอะไรเขาลึกซึ้งเขาเขารอบคอบนะครับ ผมก็อยากจะได้ผู้นำแบบเนี้ยจริงๆบ้านเราก็มีคนเก่งเยอะนะคุณปุ๊ทำไปเล่นไป
ครับครับ
เอ่อแต่เพลินเราเนี่ยเวลาอย่างที่บอกอะฮะเวลาเรามองเนี่ยมันก็จะมีคนอย่างคุณชูวิทย์มามาดูอีกทีจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆประชาชนคนทั่วๆไปที่มองเข้าไปคงต้องใช้ข้อมูลนะครับมีการ อะไรนะฮะเทียบเคียงสอบทาน ดูว่ามันจริงหรือไม่จริงก่อนก่อนค่อยตัดสินใจว่าเชื่อหรือไม่เชื่อครับครับผม